มงคลภาชิท้ายสกาก็ดุๆเล่ห์ลาจ้ายาอออခုတစ်ခါมาတော့တိရဒါဘယ်မဲ့မပြောရဲဘူးဆိုတော့စกาနဲ့တူအချားစကလုံးပေါင်းမြော့မြားสွာကိုအတူတူလိမ့်လာသွားကြာมาဖြစ်ပါတယ်ซื้อมาแล้วแต่ว่าไม่พอซื้อมาแล้ว แต่ว่าไม่พอเวลาบีบีจา่าเบเมมาเล่าบูซื้อโซดาเกาเวลาเนาะซื้อมาเวลาดาซื้อมาแล้วเวลาบีบีแต่ว่าโสดา,าเาากลจ่าเบเมไม่พอมาเล่าบูพอโสเดสการ์ลงได้สวนเนาะเล่าเจไม่พอมาเล่าบู ซื้อมาแล้วแต่ว่าไม่พอเวลาบีบีจ่าเบมแม่มาเล่าบูได้ยินแต่ว่าไม่ชัดได้ยินแต่ว่าไม่ชัดจ้ายยาเดล่าเาบแม่มชิมบูได้ยินโุดาการอจ้ายยาเดแต่ว่าจ่าเบมแม่ไม่ชัดสุดาการอมชิมบู ได้ยินแต่ว่าไม่ชัดได้ยินแต่ว่าไม่ชัดจ้ายญเหรจ่าเบแม่มาชินบูรู้แต่ว่าไม่กล้าพูดตี้เหรจ่าเบแม่มาเปียวเยบูรู้แต่ว่าไม่กล้าพูดตี้เหรจาเบแม่มาเปียวเยบูรู้สระการรอตี้เหร แต่ว่าจะเป็นแม่ไม่กล้าพูดกัจียาอาเนาะกล้าสุดาการรเย่เยนเนไม่กล้าสวยนอไม,ม่เย่บูพูดสุดากายอยเร่ไม่กล้าพูดสวยนอมมายยเย่บูรู้แต่ว่าไม่กล้าพูดตี่เด๋จ่าบนแม่มาย้อยเย่บู มีแต่ว่าไม่พอมีแต่ว่าไม่พอชีเดตาเปเม่มาเล่าบูมีโซดาก่าชีเดแต่ว่าตาเปเม่ไม่พอมาเล่าบูมีแต่ว่าไม่พอชีเดตาเปเม่มาเล่าบู กินแต่ว่าไม่อิ่มกินแต่ว่าไม่อิ่มซ้าเเละดาใบ้ไม่บี้วูบอกนะกินสุราก็รอซ้าเเละแต่ว่าดาใบ้ไม่อิ่มสุราก็รอใบ้ไม่บี้วูไม่วะวูหลูบอกนะกินแต่ว่าไม่อิ่มซ้าเเละดาใบ้ไม่บี้วู สาเรจ่าเบเมมาว่าบูฟังแต่ว่าไม่เข้าใจฟังแต่ว่าไม่เข้าใจน,าาน้าเท่างเนจ่าเบเมน้ามาเลยบูฟังสุดาการอน้าเท่างเนียแต่ว่าจาเบเมไม่เข้าใจกูจียังเข้าใจสวยเน,นาะน้าเลยเนยไม่เข้าใจ น้ำเมลีบูฟังแต่ว่าไม่เข้าใจฟังแต่ว่าไม่เข้าใจน้าแถวนีา้ดาบินแม่น้ำเมลีบูโทรแต่ว่าไม่รับสายฟงแซ่เจ๋ดาบินแมฟ่ฟงมากา่ายบูทโทรโซเดสการ์ลองเจก่ะฟงแซ่เจ๋รวยได้ดเรดปรียญแน่นาะแต่ว่าดาบินแม ไม่รับสายฟ้องมากรายบูโทรแต่ว่าไม่รับสายโทรแต่ว่าไม่รับสายฟ้องเซ่เจ๋ดาบิเมฟ้องมากรายบูโทรแต่ว่าสายไม่ว่างโทรแต่ว่าสายไม่ว่างฟ้องเซ่เจ๋ดาบิเมไลมาอาบู โทสุรดาก็โฟงสักกาเนาะตะวะดาเป็นแม่สายไม่ว่างกูจะอย่าเอาไม่ว่างสุรดาก็มาอาบุสายสุรดากาไ็ไลน์กูเผยดาเนาะฟงไลน์มาอาหารกูเผยดาเนาะสายไม่ว่างสุรดา,าฟงไลน์มาอาหารโทตะวะสายไม่ว่างฟงสักเจดาเป็นแม่ไลน์มาอาบุได้เงินแต่ว่าไม่ได้เก็บ ได้เงินแต่ว่าไม่ได้เก็บไปสานยาเลยดาวเวเมมมาสู้ยาบูได้เงินโสดาการา์ไปสานยาเลยแต่ว่าดาวเวเมไม่ได้เก็บมาสู้ยาบูได้เงินแต่ว่าไม่ได้เก็บไปสานยาเลยดาวเวเมมมาสู้ยาบูบอกแล้วแต่ว่าไม่ฟัง บอกแล้วแต่ว่าไม่ฟังปลอบญาตบีบีตาเบนมน้ำมาทองบูบอกสุดาการรอปลอบญาติอะเนาะบอกแล้วปลอบญาติบีบีแต่ว่ากาเบนมไม่ฟังน้ำามาทองบูบอกแล้ว,แ,ลวแต่ว่าไม่ฟังปลอบญาตบีบีกาเบนมน้ำามาทองบูมาแต่ว่าไม่เจอ มาแต่ว่าไม่เจอลาเรดาเบเมมมาด้วยบูมาสุดาการะอลาลนะเนาะแต่ว่าดาเบเมไม่เจอสุดากาจียา,าอ๋อเจอสุดากาด้วยส่งนางหเจอไม่เจอสวยนอนมาด้วยบูมาแต่ว่าไม่เจอลาเรดาเบเมมมาด้วยบูอยากกลับแต่ว่าไม่มีคนไปส่ง อยากกลับแต่ว่าไม่มีคนไปส่งเปียานชนะเชเน่ตาเบเมตต้อโปไดลูมิชิบูอยากกลับกลับสุดาการเปลีนนะ่ยนหนาเนาะอยากกลับสวยเนาะเปียานเชเนะ่แต่ว่าตาเบเม,ม่ไม่มีคนไปส่งคนไปส่งสุดาการนนะต้อโปไดลู ไม่มีสุดาจียาวไม่มีสุดาการอมมชชีบูไม่มีคนไปส่งตัอโปเดลูมัชชีบอยากกลับแต่ว่าไม่มีคนไปส่งอยากกลับแต่ว่าไม่มีคนไปส่งเปลี่ยนเชแน่ตาเบแมตัอโปเดลูม h ชีอยากพูดแต่ว่าพูดไม่เป็นอยากพูด แต่ว่าพูดไม่เป็นเปิโยเชเน่ตาเป็นแม่มาปิโยจับบูพูดสุดาการอเรปิโยอะเนาะอยากพูดสุดาการอเรปิโยเชเน่สกาเปิโยเชเนะ่แต่ว่าตาเป็นแม่พูดไม่เป็นมาปิโยจับบูอยากพูดแต่ว่าพูดไม่เป็นอยากพูดแต่ว่าพูดไม่เป็น เปีย้ยชแนศดาเบเมะมาเปียวจ้าบูอยากช่วยแต่ว่าไม่มีเงินอยากช่วยแต่ว่าไม่มีเงินกูเชแนศตาเบเมะไปแสนมาชีบูช่วยสุดอากาศรอกูละเนาะกูยีดาอยากช่วยกูยีเชแนศแต่ว่าดาเบเมะไม่มีเงินไปแสนมาชีบู อยากช่วยแต่ว่าไม่มีเงินกูเชนแน่ดาเบยแม่ไปสันมัชิบูไปแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงไปแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงตัวบีดาเบยแม่ไม่เย้าเตบูไปสุดาการอตัวและเนาะไปแล้วตัวบี แต่ว่าจ่าเบมแม่ยังไม่ถึงไม่เย้าเตบูไปแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงไปแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงตัวบีจ่าเบมแม่ไม่ยเย้าเตบูซื้อมาแล้วแต่ว่าไม่ชอบซื้อมาแล้วแต่ว่าไม่ชอบเวลาบีบี ดาเบแม่มาจบูซื้อโซดาการโรเวลาเนาะซื้อมาแล้วโซดาการเวลาบีบิแต่ว่าตาเบเแม่ไม่ชอบโซดาการโมาจ่ายบูซื้อมาแล้วแต่ว่าไม่ชอบซื้อมาแล้วแต่ว่าไม่ชอบเวลาบีบิดาเบเแม่มาจบูนอนแต่ว่านอนไม่หลับ นอนแต่ว่านอนไม่หลับเอ็กเด่าไปแม่เอ็กมาเปียบูนอนโซดาการโอเอ็กเดจแต่ว่าด่าไปแม่นอนไม่หลับสซดาการโอเอ็กมาเปียบูนอนแต่ว่านอนไม่หลับนอนแต่ว่านอนไม่หลับเอ็กเด่าไปแม่เอ็กมาเปียบู အလုံးအစင်ပြေကြပါစေရှင်